มาเลาะสวนพี่น้อง พอมะม่วงที่ปลูกไว้เนาะ พอห้างมิ่มพอดีนะครับ ว่าสิเอาวิธีได้สิเอาได้นะครับ พอดีเลยครับ เห็นบ่ เดี๋ยวผมยกนี่ไปใส่ มิ่มฤดูนี่อาจจะ โหนแน่จังหน่อยเป็นบางรังเนาะ เห็นบ่ครับ แตกยากๆยากๆอยู่นะครับ มันสูงจังหน่อยครับสิดึงเอาวิธีใดเนาะบาด ข้างก็พอดีเหมาะอยู่นี่ เดี๋ยวผมหาวิธีเอาก่อนครับผม หาวิธีซะก่อนนะครับ เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เห็นนะครับเนาะ ก็ต้องใช้วิธีดึงเข้ามาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ต่ำๆนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจัดการซะก่อนนะครับ จะเอาใดบ่ใดก็มาเบิ่งกัน บาดบาดแน่นะครับ มันสูงเนาะ สูงเอาอย่าง บางเทื่อบางที่มันก็บ่ออกง่ายครับผม ดึงเข้ามาหาแล้วนะครับเนาะ ลองตัดดูนะครับนะ โอ้ ตัดออกแล้วนะครับ บินบอลเลยครับทีนี้ ข้างก็เหมาะๆครับบินแล้วครับไปแล้ว เอาซะเข็มหนึ่งนะครับเนาะ เพิ่นปักไว้ให้เข็มหนึ่งนะครับ ไปสั่งรังใหม่เด้อนะครับรังนี้เพิ่นที่ทิมละเพราะว่าน้ำกันน้อยหน่อยนะครับ เพิ่นก็จะทิ้งรังแล้วนะครับ อ้าย